นี่ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหล่าชื่อมีคำศัพท์เรื่องใหม่มาบอกเด็กๆด้วยค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องคำกริยาค่ะคำศัพท์บทนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ว่าคำกริยาที่เป็นภาษาจีน พูดยังไงออกเสียงยังไงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเดินคำว่ากระโดดคำว่าวิ่ง พูดเป็นภาษาจีนยังไงนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำกริยาท่าทางนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า ต้งจั่ว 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 คำกริยาท่าทางค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าเดินค่ะ เดินในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า โจ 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 เดินค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่ากระโดดค่ะ กระโดดในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า เที่ยว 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 กระโดดค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าวิ่งค่ะ วิ่งในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า เผา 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 วิ่งค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าเตะค่ะ เตะในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า ที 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 เตะค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เหล่าชื่อก็ได้มีเพลงนะคะ จากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่าช่อง Little Frog Chinese นะคะ มาบอกเด็กๆด้วยนะคะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปวันนี้ค่ะ ชื่อเพลงนะคะ ชื่อว่าโจอะโจ หรือว่าเดินสิเดิน หรือเป็นภาษาอังกฤษว่า walking walking นะคะ เดี๋ยวเราชื่อนะคะจะค้นหาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราเข้าไปที่แอป YouTube นะคะ และพิมพ์เพลงโจอะโจนะคะ ในช่องค้นหานะคะ ตามที่เราชื่อพิมพ์เลยค่ะ กดค้นหาและเขาก็จะขึ้นมาเป็นวิดีโออันแรกตรงนี้เลยค่ะ เราก็สามารถกดเข้าไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์บทนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์บทเก่าๆที่เราชีเคยสอนด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราชีขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ใจเจียน